กูเป็น The Rock แล้วนะ ไม่ใช่ The Rock ดิไอ้เหี้ยไอ้ Family
<laughs>
วินดีเซล
ทำอะไรวะเกมนี้กูลืมเลย รับการก่อนเลย เฮ้ย มันจะเล่นนานเหรอลืมแล้วนะ
อย่าลืมกินอย่าลืมกิน
เบอร์เกอร์ มอเพชั่น มอเอเนจี หวยเลยหนู ไม่ทำการเลย ดูไปที่ไหน
ไม่รู้กูลืมตรงนี้เหรอ
<laughs> แล้วไม่ห้าทีไง โอ้โห จังกับการดึงซี่เพียงจริงไอ้สัตว์ กดเลย เออ
มันทำงานตรงไหนอ่ะ
มึงหลับตรงไหนอะตรงทีวีไปหรอ
อ๋อร้านอันนี้
ทีวีอะ สายรางสายรางสายรางไปไหน
ใช่ร้าน
ลงเลย หมดเลยหมดเลยหมดเลย
อ๋อ ไอ้กดมันเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห หมดเพชั่น
อืม อืมอ๋อกูลืมกินเออ
ไม่กินข้าว ไม่ไปกินข้าว การส่งเรียน
นี่กูไม่มีเสื้อใส่กูเห็นเลย
เออ กิน
มองไปชัดมองไปชัดไหม
มันสักหน่อย
อะไรแล้ว เอากูลืมจ่ายนี่
ค่าเช่ามาเยี่ยไม่ได้จ่ายกูลืมค่าเช่าไปเลย
มันดูเบี้ยตรงไหนวะกูไม่เห็น
นั่นข้างหลังมึงเลยตัวมึง เนี่ยกดไหนไปข้างหลังรอยซ้ำ
อ๋อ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 
อย่าลืมไปเลยมึงจะเรียนสายไหน
กูจะไปงานไอ้นี่อ่ะงานเว็กซ์อะ
ศึกษาดูเราอยู่
ต้องเป็นสายไหนวะ
แฟม
ไปไอ้นี่ไหมข้างบนปะ
ข้างบนนะเออ โอ้ยเบื่อเวลาดีจังวะ ไม่เหมือนกูเลย
แกงลืมใจนี่เว้ย ไอ้ที่มึงแม่งโคตรดีอ่ะทำงานได้แล้วก็ไปนู่นได้
นี่ กูจะเปลี่ยนการนี่
กูเสือกไม่ กูเสือกไม่อ่านไอ้สัส
ก็จะ ฝากไว้หน่อยหนึ่งเด่นๆ ทันไหมทัน
แม่ง
ไม่ต้องลอตเตอรี่ใช่ไหม หมอไปเจ็ด เฮ้ยนู่เตานู่เตาออฟนู่ลดราคา
อะอะไร
เตาออฟลดราคาอะไรอย่างงี้
โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงดูสภาพมันก่อน กูแม่งเรียนอย่างเดียวเฮ้ย <laughs> ชีวิตเด็กนักเรียนเลยโอ้โอ้
เฮ้ยเสียคัดไม่ได้กินข้าวอู้
โอ้ยโอ้ no มันชนะยังไงวะกูลืมอะ
กดซิงก็มึงต้องดีไอ้สเตตนะ
เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เราไม่ได้เล่นมาราธอนไงมันถึงวันเท่าไหร่อะ
อ่ะ ไม่รู้กันเนาะ กูไม่เล่นวันกลางกัน
โอ้
เด็กเป็นไฟหมักเลย
โอ้ โอ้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 
ไม่พี่ เหี้ยนักศึกษาว่ะ ทั้งชีวิตจริงทั้งในเกมเลย
โอ้ลืมแดกโอ้
เรื่อง
โอ้
<laughs> ไม่เบียร์ศูนย์เบียร์
ไม่เป็นไรเว้ย กำขี้ดีกว่ากำตด แต่กำตดแต่กำขี้ส่วนกูกำตดดีกว่า
ใช่เหรอ ประสบการณ์ไม่พอ เรียนกัน
มึงจะไปสายไหนวะเพื่อน
กินข้าวไหม
ไป ไปแม่งทุกสายเลย
กินข้าว
อืม
ไม่ซื้อ
กูลืมว่า อืมอืม
เสียก่อนไหม
ไอ้ใหม่ใครก็ซื้อกันไว้
มึงทำการไม่ได้
โอ้โอ้
ไม่ทันวะ
อ้าลืมแดก ไอ้เหี้ยกูตายแน่เลยเว้ยอู้อู้ อืม
อุ้ยขาชาวมาเราเร็ว
เออไปพูดถึงค่าเช่ายังไม่ได้จ่ายเลย แม่งกูควรเปลี่ยนงานนะจริงไง
ขาชาวเดี๋ยววะส่งหอยวะ เย็ด อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
อู้
ได้อยู่
อืมได้อยู่มีเงินกินงานเลยมีเงินกินข้าวกินงานที่
สักทีกูเรียน
แม่งกูโดน debuff เนี่ยมึงดูดิ อืมอืมอืมอุ้ย
โอ้โห คน
อู้ อู
เว้ลามันหายไปเลยครึ่งหนึ่ง
มัน แล้วก็ซื้ออะไรซื้อ มีเหี้ยอะไร รู้อ่ะมึงดูความรู้กูจะเต็มแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยมาอยู่เลยไปเด็กข้าว ข้าวเสร็จ มอเพเชนมอไอนาที
กูโดนอะไรมั่งมาดิ เฮ้ย
เออ
โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้นู่นใส่ตู้เย็นนะนู่น
ไม่
ราคารถ
เปลี่ยนก่อนนะเหี้ย งานคู่ดีอ่ะ ตรงไหนได้มั่งอ๋อนี่เวลาไม่เดินใช่ไหม
เดินเลย แต่มันเป็นคิดแดงอะคิดแดงไม่พือ
โอเคดูก่อนอันไหนได้เบี้ยเยอะมั่งวะ กูทำงานเว็กซ์ไม่ได้ดิโอ้
ประสบการณ์ทำการไม่พอ
ไองานไหนที่โรงเรียนนะตรงนี้วะ
จะ มาวิทยาลัย
ไอ้เหี้ยกระลอกแดกเสื้อว่า the fuck
อะไรอะ Requirement CU ไม่แยกกับเขา คุณเจ๋งตัวไม่ผสม เออเร็ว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 ยังว่ากูได้เสือวะ
ฮะ
งูอะไร
What the fuck งูเงยงูงูน
เหี้ยแม่งนักศึกษาตั้งในชีวิตจริงยังในเกมเลยแต่เรียนไม่พักเลย
เดี๋ยวไปดูงานกัน More patient more energy โอเคครบแล้ว อ่ะอีกนิดนึง เออทำงานได้หมดแล้วนะกูแดกยังวะโอเคแดกแล้ว
โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้โจรโอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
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 โอ้เฮียมันก็ไม่หนักเท่ากูอะวะเมื่อกี้
ไปทำการเลย
กูแม่งหายไปแล้วครึ่งนึงเลย
โจรมา การ
โอ้ยังไม่โดนยังไม่โดน
ก่ออาชญากรรม นั่นบอกว่าหลังจากนี้โจรนี้มาประมาณนั้น
อ๋อ เย้ตอนนี้ทำงานที่ฝันแล้ว
15 เหรอน่าจะ15
โอ้
เมตรนั่น15เทือนเมตรเหรอ
มันใส่ยังไงอะ มันต้องใส่เสื้อดีๆก่อนอะ
ใช่มึงก็เบียร์ฟักเม็ด
โอ้โหแล้วกลัวเบี้ย
ทำการไม่ได้
มันเท่าไหร่วะ
90เหลือ
อันไหนอะอันนี้วะ
เสื้อไอ้ซี่กันสองอ่ะ กินข้าวไหม
ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
<laughs> บอเฟชั่น ขาเช้ามาเราเลย กูเด็กไม่ได้สัส เร็ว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  ได้เด็กอยู่
ทัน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 นี้
กูลืมจ่ายค่าเช่าเลย
โอ้ ก็ กูแดกยังวะเมื่อกี้
<laughs> ไม่รู้ลืมไปเลย อ้าว
กูไม่มีไอ้เหี้ยกูไม่มีสุขภาพเลยกูเรียนอย่างเดียวเลย
มีเบียร์ไหม อุ้ยไงเบียร์อยู่ จัดไป
ไอ้เหี้ยงานอะไรวะเบี้ยเยอะจัง
ก็การมึงกันนะ
เอาด้วยกันเลย
เออ
อู้
โอ้เฮลตี้กูให้เม็ดเลยทำเยี่ยไม่กว่านั้นนี้
ก็ทำอะไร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 กูลืม อ่ากินข้าว
เบียร์กูพอกินข้าวไหมกูลืม
แล้วก็
ยัดจะไม่พอปะ
ทำงาน
ระวังโจรเบียร์ลุย
200เองไงไปเลยเลยแบงค์มี200ต้องซื้อโทรศัพท์ไปเฮีย
ทันที เออทันแหละ โมเพเชน
ก็กูโดนเบี้ยกูไปแน่เลยว่ะ200นี่ไง
อื
นี
ม่ ไปไหม
ถอนออกมาให้หมด เฮ้ย แล้วก็ซื้อโทรศัพท์แล้วก็เอาเบี้ยไปเก็บกลับ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคแล้วก็
แล้วเบียร์ไม่เก็บอะ เบียร์อยู่ตัวมึงเลย
ไม่เป็นไรกูจะ more passion more energy
<laughs> วันเลยเวลา
ไป
เฮ้ยหมดแล้ว ตามหาความสุขดีกว่า
โอเคพี่ ขนาดนี้ก็ใหญ่นะไอ้เกมใหม่นั่นแม่งใหญ่กว่านี้
พอ
ไปแมปเซลซีเลย
กูกินข้าวไหม
ยังไม่กินยังไม่กิน
ใครก็กินกันไปเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย ไม่หาโปรตีนเลย
<laughs> นี่จะน่าจะเชิญสุดท้ายมึงสิมา
ไปกินหน่อยไปกินหน่อย แล้วก็ ลอตเตอรี
<laughs> ลอตเตอรี่
่ โอ้อืม โอ้ โอเคโอเค
โอเคโอเค ไปวัดเลยเจอโอ้ไม่ได้กินข้าว
กูบอกมึงแล้วมึงไม่กินเองเมื่อกี้ เฮ้ยเล็กดี
ลอตเตอรี่หนังสือพิมพ์
<laughs> โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ย
<laughs>
โอ้
กาเช้าเรา ไม่ตั้งใจเยอะ
เปลี่ยนงานได้ยังวะ
ประสบการณ์ไม่พอการศึกษาไม่ถึง
จ่ายไปก่อนเลยไปกินข้าวไปเดี๋ยวมา โอเคผมมาแล้ว
กี่ <laughs> กี่เดือนวะ
20ป่ะหรือว่า18 19
จะ20มั้ง อุ้ยเชี่ยทุกอุ้ย
โอ้เสื้อแตกนะ
500
อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเกินไป
เอากูกินข้าวไหม
มายังไม่กินมึงซื้อเสื้อก่อน เอาซื้อแล้วเนี่ยเออกินข้าวก่อน
เออจัดหนักเลยวันนี้ชิวๆรวยวะ
ไม่กินเส้นใหญ่เลยเว้ย เบสบอลเลยไหม โฮมรันนี้ ฝากเบี้ยก่อนฝากเบี้ยอย่าลืม
โอเคประมาณนี้พอก็อ่ะ เชี่ยทุกลอตเตอรี่อยู่500อยู่
แม่งเลย โอ้
<laughs> ไม่เยี่ยเลยจริงๆ
เอาก่อน แล้วก็ ไปเรียนสักแป๊บหนึ่ง
ไม่แป๊บมันนั่นน่ะ
แล้วก็ทำงาน ทำงานทำงานไป
กาวชีวิตดีดี กินไหม กูกินไหม
ยังเอ้ยมันกินยังวะไม่กินใช่ไหมกินก่อนกินก่อนเออโอเค
เลี้ยงมือใหญ่
ซื้อโทรศัพท์ก่อนไหม
ไม่จำเป็น
เอาสกูตเตอร์สกูตเตอร์ก็ได้
สัตว์ไอ้
<laughs> เวลาคุณไม่พอ โอ้อะไรอ่ะอืมอืม
โอ้
อืม แม่เจ้าเอ้ย ทำงานเดือนหน่อย โอ้จบแล้ว ทำไมชีวิตจริงก็ไม่จบวันนี้มั้งวะ
<laughs> ด่าแป๊บนึง รีบอ่ะเราอะ
อุ้ยกูเรียนเฮ้ยมึงดูกูเรียนเต็มเลยมึงเบี้ยเต็มเลยกูเรียนเต็มเลย
มึงรอกูแป๊บหนึ่ง
กูแม่งไม่มี กูแม่งไม่มีเบี้ย
ไงกูเองก็จะจบแล้วจุ๊
ไอ้สแปม
อ่ะ
กดมาราธอนมาเปล่าวะไอ้สัส
ธรรมดานะ ปานกลางนะ โอ้โอ้โอ้
อะไรกูซิกไม่หยุดเลยเว้ยซิดสันซิดเลย ขั้นต่อไป เปิดตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเรียน เซตใหญ่ไปเลยก็โยกอุ้ยโปรตีนโปรตีนเนี่ยโปรตีน
หมอไปใช่ ไม่ เกลียด
อ๋อนี่ final อ๋อ week 20 max กูเข้าหน้าเลย
ไม่เบี้ยว
ไม่มีเบี้ยกู
เบี้ยวอยู่ในใจคานพี่
อ๋อยังไม่ซื้อโทรศัพท์ที่เนาะ เฮ้ยมึงถอยมาสักนิดนึงมึงซื้อโทรศัพท์ไหมเอ้ยไม่ต้องเลยแม่งจบเลย ไอ้เฮียมอแพชานมอเอเนจี
อ่ะ
คือยังไง
ไอ้สุดท้ายสุดท้าย
ยังไงมึงก็ชนะ
เดินสุดท้าย
ยังไงมึงก็ชนะไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องหวังอะไร
<laughs> เดินได้เหรอ
ยังไงมันก็ชนะเพราะฉะนั้นไอ้เหี้ย
ทำงาน
<laughs> ไม่เอาอะไรแล้วไอ้
<laughs> เรื่องลอตเตอรี่ ความสุขภาพการศึกษา ความสุข เบียร์ เลี้ยงสัตว์มาใหม่กินโปรตีนเชค กุย
กูไม่เอาอะไรเลย
กินโปรตีนน่าจะมึงอ่ะ อ๋อไม่เหรอเท่ากันนี่กูซื้อมาอยู่
ปล่อยมันชนะเลยกูไม่ได้เอาฮา
<laughs> ไอ้เล่นข้าวเวลา ไอ้ทั้งสองแม่งการศึกษาเต็มแต่แบบ
แม่งไม่มีความสุขเลยชีวิตกู
<laughs> เครียดจัด ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย